สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะ พ้อกันมื้อนี้กะ 11 โมงครึ่งแล้วพี่น้อง เพิ่งเลิกงาน กำลังกลับบ้านมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังสิย่างสบาย ลงอีกแล้ว ลงแต่เมื่อคืน เบิ่งเอาโลดพุ้น ขาวอากลาก โพดโพพะโลพะงาน จักยามใดสิเซาตก ตกมาละย่างยากเมื่อย ย่างลุยหิมะปวดขาคักเด้อ เอฟซีเอ้ย ทั้งถ่ายคลิป ทั้งกางร่ม ทั้งหิ้วของ พาสายหิมะ บ่แม่นสายฝนเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิพาเอฟซีย่างลงทางใต้ ย่างลงทางใต้หม่องสถานีรถไฟเนาะจ้ะพี่น้อง ภาพสั่นภาพเคลื่อนไหวก็ขอโทษหลายๆ เด้อจ้ะ พะรุงพะรัง ทั้งถือถุงซื้อของอยู่บูติกเมื่อกี้เนี่ย อยู่ร้านค้าจ้ะ ก่อนสิไปฮอดบ้านเนาะจ้ะ ทั้งกางร่ม เปิดฟ้ามัวดินมาอีกคือเก่า อาจสิได้ยินเสียงเซาในเด้อจ้ะ เมื่อย ปวดขาย่างลุยหิมะ คิดว่าคือสิลงสิตลอดหมดมื้อละมื้อนี้ เพราะว่าลงแต่เมื่อคืนแล้วบ่ทันหยุดนะจ๊ะ ลงบ่แฮงจ้ะ แต่ว่าลงตลอด บ่หยุดจักวินาทีเลย มันก็เลยกลายเป็นหลาย สะสมเนาะจ้ะ มันก็ฮอยคนย่าง เพราะหม่องนี้รถเกรดน้อย เขาเจ้าบ่มาเกรดออก มันลงหมดมื้อหลาย เขาเจ้าก็เกรดบ่หวาดบ่ไหวเนาะจ้ะ มาเล่นหิมะนำยายโดนัทเด้อ พี่น้องทุกผู้ทุกคน <laughs> FC คนใดมักหิมะ มักความหนาวเย็น มาเที่ยวนอร์เวย์เด้อจ้ะ รับรองว่าบ่ผิดหวังกับความหนาวเย็น บ่เห็นฮอดภูเขาพี่น้องเบิ่งเอา อันนี้ก็ย่างมาฮอดสถานีรถไฟแล้วเนาะจ้ะ เนี่ยสถานีรถไฟจ้ะพี่น้อง เคยถ่ายหลายคลิปไปแล้วค่ะ แล้วก็ถ่ายอีกคือเก่าเนาะจ้ะ มันเป็นทางผ่านกลับบ้าน ย่างลุยหิมะนี่ปวดขาขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย ปานย่างลุยดินทรายหั่นล่ะ คือกันเลยกับย่างลุยดินทราย ความปวดขาเด้เนี่ย แต่ว่าดินทรายมันบ่หนาวเย็นเนาะ หิมะมันหนาวเย็น สองคนไปยืนคุยกันหยังอยู่กลางทาง ยืนเล่นหิมะเตะ ไหนก็อย่าลืมเด้อจ้ะ FC ทุกผู้ทุกคน ถ้ามักคลิปยายโดนัทก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะ ใครที่เข้ามาเบิ่งคลิปยายโดนัทก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกผู้ทุกคน ก็ยินดีต้อนรับทุกทุกคนเด้อจ้ะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เด้อจ้ะ FC และอีกอย่าง FC สามารถเข้าไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆยายโดนัทได้เด้อจ้ะ หลากหลายรสชาติ หลากหลายรสชาติหลากหลายสไตล์ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ FC ที่ติดตามยายโดนัทเนาะจ้ะเนาะ โดนัทก็มีหยังให้พี่น้องดอกพี่น้องเอ้ย นอกจากขอบคุณ คำว่าขอบคุณจากใจจริง ก็คือ พยายามเก็บภาพวิวสวยๆฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้ะเนาะ FC สิได้ รู้สึกว่า ไปพ้อไปเห็นไปเที่ยว เห็นกับตาตัวเองเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งในคลิปยายโดนัทก็ซ้ำไปเที่ยวเองนะพี่น้อง บางเทื่ออาจสิดีกว่ามาเองเด้อจ้ะ เพราะว่าสิบ่หนาว <laughs> เฮ้ย ปวดขา สนามเด็กเล่นกลายเป็นลานหิมะไปหมดแล้ว ใครจะว่าเป็นหิมะแห้งแล้วจ้ะเนี่ย ถ้าหิมะเปียกนี่โอ้ย คักกว่านี้พี่น้องเลย เฮ้ยเฮ้ย เพื่อนบ้าน กวาดหิมะออกจากบันได ย่างไวบ่ได้พี่น้อง ก้าวเท่าใดก็คือจังอยู่หม่องเก่านี่ มันหลายเนาะ หิมะมันหลายมันย่างบ่ไหว ก้าวอยู่ไวๆอยู่คือจังบ่ไปไสจักเที่ยนี่ ย่างขึ้นมอเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย บุกหิมะแล้วก็ย่างขึ้นมอ บอกเลยว่าเมื่อย โอ้ย อาจสิลายหูลายตาอยู่เด้อจ้ะ เอฟซีพี่น้อง คลิปนี้ ขอโทษขออภัยหลายๆ จ้ะ หายใจบ่ทั่วท้องแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อย โอ้ จ้า สำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็สิขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ ขอบคุณเอฟซีทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจยายโดนัทนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปากันไปไสง่ายเด้อจ้ะ อยู่กันไปโดนๆ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน เฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า